ดีครับทุกคนผมเป็นน้องเจ้าของช่องนะครับ ชื่อว่าออดี้นั่นเอง วันนี้เอ่มผมจะมา อัดเกมที่มีชื่อว่า อืม อันนี้ละกัน ได้ข่าวว่าปวดหัว ได้ข่าวว่าปวดหัว ดูซิมันจะเป็นยังไง โอ โอเค ฮึบ ฮึบ ต้องค่อยๆครับ โอ้ ไม่ โอเค ผมเข้าใจแล้วทำไมมันยาก มันยากตรงไหน เอาอีกแล้ว เปิดกล่องของขวัญได้แค่นี้เหรอ โอเค อะอะอะ ครั้งนี้ โอ้ย อ่ะ ลอง ดูซิจะได้ ฮะ เสื้อ โอ้ ได้เสื้อใหม่ ได้เสื้อใหม่ครับ ไป โอ้ย อ่ะ เมื่อกี้ เอ่ม จะมาดึกอ่ะ มา อืม โอ้ย แล้วดูท่า ดูท่าการตาย มาอัดตอนเที่ยงคืนนี่มันก็แบบ โอ้ย พอละ พอละ ไม่ทนละ โอ้ด่านอื่น เออมัน มัน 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 มันดูง่ายนะ โอ้ยด่านนี้ดีกว่า ด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายที่สุด หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย ฮึดฮึดฮึดอ่าอ่าอ่า What the โอ้โห ทำไมมันยากจังเลยวะ ผมเข้าใจคนที่เล่นเกมนี้แล้วว่ารู้สึกยังไง ทุกคนผมมีอะไรจะบอก อย่าหาทำ ถ้าเกิดใครได้ลองเล่นเนี่ย จะเครียดไปทั้งชาติ เชื่อผม โอ้โหอุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้ว เออ อ่ะ มาแล้วครับ โอ้ย อย่าหาทำนะครับ โอ้ย ผมพยายามอยู่นะครับ ยากจังนะครับ รถมันบังอะ ผมต้องพยายาม อีกสามสิบตาผมจะเลิกแล้วนะ โอเค ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะเล่นไปถึง checkpoint แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรยากเลย ถ้าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากเล่นก็ไปโหลดกันได้นะครับที่ Play Store ซึ่งบอกเลยจะเครียดไปทั้งชาติ โอเค ผมถึงจุด checkpoint แล้วผมตายได้แล้ว
บอกแล้ว
โอเคครับผมขอเอ่มปิดคลิปจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หัวร้อนแล้วนะครับ อ่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ